King and Queen of Death Head Killer Cyber อันเวเลพรพองสวรรณสตา อาจารย์ Walaiporn POUNGSUWAN อาจารย์สอน สิ่งมีชีวิตต้องมี สัญชาตญาณ Earth Split Land Earth S Crust Moves Earth Vibration Earth S Crust Moves New Angel Star Queen Miss Walaiporn POUNGSUWAN Star Queen Angel Teacher Biology World Geography Biology Geography Weather Biology of the Earth S World Geography Crust on the occasion of the Million Year Anniversary. Living thing must have instincts. Human instinct. Earth split Land Earth S Crust Moves Earth Vibration Earth S Crust Moves New Angel Star Queen Miss Walaiporn POUNGSUWAN Star Queen Angel Teacher Biology World Geography Biology Geography Weather Biology of the Earth S World Geography Crust on the occasion of the Million Year Anniversary. King and Queen Angel Star Queen Miss Walaiporn POUNGSUWAN Star Queen Angel Teacher Training Soon ANGEL Star Miss Walaiporn POUNGSUWAN Hoku Star Queen Angel Teacher Biology Earth Vibration High Speed Split World Land Now New Star Miss Walaiporn POUNGSUWAN Star Queen Hoku Star สิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตของทุกคนแต่ละคนคือชีวิตที่เกิดมาในชาติที่เป็นมนุษย์ที่แสนฉลาดในการใช้ชีวิต เพราะสามารถจะเข้าใจเรียนรู้ทำปฏิบัติได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นสิ่งใด ก็ไม่มีวันที่มนุษย์ที่ดีนั้นจะทำไม่ได้ ดังนั้นชีวิตของท่านที่ไม่มีเสื้อผ้าใส่ไม่มีทรัพย์สินใดๆติดตัวเลยนั้นคือสิ่งที่มีค่าที่สุดในโลกของชีวิตของคุณแต่ละคน ไม่มีทรัพย์สินเงินทองใดๆจะมาใช้ทดแทนชีวิตของคุณได้เลยแม้แต่เพียง นิดเดียว ดังนั้นหากต้องรักษาชีวิตไว้อย่าได้ห่วงอะไร ทรัพย์สมบัติใดๆของคุณและทรัพย์สมบัติของคนอื่นไม่มีค่าพอที่จะเทียบกับชีวิตของคุณเลยสักเพียงนิดเดียว จงรักษาชีวิตของตนให้ตนและตนได้พึ่งพาตนและตนเองให้รอดปลอดภัยเพื่อเมื่อตัวท่านเองปลอดภัยท่านจะได้เป็นที่พึ่งให้แก่คนในครอบครัวของท่านและท่านยังเป็นที่พึ่งของคนอื่นได้ทั้งโลกนี้หากเพียงทำตัวของท่านให้ดีและปลอดภัยต่อสังคมของมนุษย์นั่นเอง จงรักตัวของตัวเองเพื่อตัวของตัวเราเองจะได้มีความสุขกับชีวิตที่เกิดมาในชาติความเป็นคนทุกคน เทิร์น ANGEL Star Miss Walaiporn POUNGSUWAN Hoku Star Queen Teacher Training จิตวิญญาณมนุษย์ จิตวิญญาณมีความรู้สึกนึกคิดและมีความเป็นจริง การทำงานของเจ้าหน้าที่ทหารของนางฟ้า จะต้องมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่เพื่อหน้าที่และเพื่อหน้าที่เพื่อตนเองและเพื่อตนเองและเมื่อตนเองมีความปลอดภัยมีความคงที่ในการที่จะช่วยเหลือผู้อื่นได้จึงได้ช่วยเหลือผู้อื่นต่อไปซึ่งผู้ที่จะได้รับการช่วยเหลือต่อเนื่องจากผู้เป็นตนของตนเองนั้นคือผู้ที่อยู่ใกล้ชิดกับเรามากที่สุดและดีกับเรามากที่สุดและเป็นผู้ที่อยู่ร่วมกันทำงานร่วมกันช่วยหัวเหลือกันดูแลกันมากที่สุดและผู้ที่ได้รับความช่วยเหลือถัดไปเกิดผู้ที่เกี่ยวข้องกับความเสียชีวิตของเราคือคนในครอบครัวของเราทั้งหมด หากทหารทำงานเพื่อหน้าที่และเพื่อหน้าที่ที่เกิดขึ้นตรงหน้าได้แล้วและยังรับผิดชอบในการปกป้องตนเองเพื่อหน้าที่และเพื่อตนเองได้แล้วหยุดและยังช่วยเหลือผู้ร่วมงานหรือผู้ที่อยู่เกี่ยวข้องกับตนเองได้แล้วและยังช่วยเหลือผู้ที่เกี่ยวข้องกับการชีวิตของตนเองได้ แล้ว นั่นหมายถึงว่าทหารได้ช่วยเหลือประชาชนแล้วให้พ้นจากภัยพิบัติต่างๆได้ด้วยการเปลี่ยนทำหน้าที่เพื่อหน้าที่และเพื่อหน้าที่ต่อหน้าที่และต่อหน้าต่อตาของตนในขณะที่ปฏิบัติหน้าที่ของตนทุกนาย ทหารต้องมีหลักการปฏิบัติการใช้ชีวิตด้วยการถือศีลแปดแบบครบถ้วนและปฏิบัติตนให้อยู่ในฐานะของผู้ที่ปฏิบัติศีลธรรมที่ดี ทหารคือกองกำลังรักษาอำนาจของนางฟ้า ทหารคือกองกำลังเกียรติยศของนางฟ้า การพิจารณาความเป็นคน ตรงตัวกายตรงตัวจิตตรงตัวชีวิตคน ตรงกายตรงใจตรงจิตตรงชีวิตตรงกายตรงความเป็นคน การพิจารณาการกระทำผิดแห่งการเป็นคน ตรงตัวคนกระทำความผิดจริงตรงตัวคนสั่งการกระทำความผิดเองตรงตัวคนรับการงานกระทำความผิดจริงจากการสั่งการของผู้กระทำความผิดจริง ตรวตัวผู้รับผลกระทำความผิดจริง ตรงตัวผู้มุ่งหวังผลกระทำความผิดจริง ANGEL Star Miss Walaiporn POUNGSUWAN Hoku Star Queen Angel Teacher Biology Earth Vibration High Speed Slick World Land Now New King and Queen of World Earth Universal E.